เมนูสุขภาพง่ายๆทำเองได้ที่บ้านวันนี้พี่ลักษณ์จะชวนเพื่อนๆมาทำแกงมัสมั่นเต้าหู้กันนะคะ หอมอร่อยมากเลยค่ะพี่ลักษณ์ใช้กะทิสดนะคะ วันนี้นะคะใช้เต้าหู้ขาวแข็งจากตลาดนัดนะคะ ล้างทำความสะอาดแช่ในน้ำอุ่นที่ผสมเกลือ 10-15 นาทีหั่นให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มันฝรั่งค่ะ หั่นชิ้นขนาดพอ ประมาณนะคะ แล้วก็หอมใหญ่นะคะ หั่นเป็นลูกเต๋าขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็ถั่วลิสงคั่วสดๆเลยค่ะ น้ำมะขามเปียกค่ะ พี่ลักษณ์ใช้น้ำตาลโตนดนะคะ ส่วนเครื่องปรุงอื่นเดี๋ยวเราจะปรุงเพิ่มเติมตามชอบอีกทีนะคะ เครื่องแกงมัสมั่นค่ะ ส่วนกะทินะคะ เป็นกะทิสดที่พี่ลักษณ์มีแล้วก็แช่ไว้ในตู้เย็นนะคะ เพราะฉะนั้นเอามาละลายให้เรียบร้อยนะคะ หัวกะทิกับหางกะทิผสมกันแล้วนะคะ พี่ลักษณ์ต้องการแค่ความหอมนะคะ ความมันเนี่ยไม่เยอะนะคะ หลังจากละลายแล้วก็แบ่งมาใส่ในกระทะเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆใช้กะทิสดสดๆเลยนะคะ ก็เราเคี่ยวหัวกะทิก่อนนะคะ แต่ของพี่ลักษณ์ผสมไว้หมดแล้วค่ะ พี่ลักษณ์ไม่ได้ต้องการความมันมากนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ละลายพริกแกงเลยค่ะ พี่ลักษณ์ใช้ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ แต่ว่าเพื่อนๆก็ต้องดูเครื่องปรุงนะคะ อันนี้เราสามารถเพิ่มเติมได้ตามชอบเลยค่ะ ผัดให้หอมก่อนนะคะ ผัดเครื่องแกงกับกะทิให้หอม ให้ส่งกลิ่นหอม ของพี่ลักษณ์เนี่ย พี่ลักษณ์จะเติม น้ำกะทิแล้วก็ปรุงให้เรียบร้อยก่อนเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆใช้เนื้อสัตว์เนี่ย เราอาจจะต้องเคี่ยวเนื้อสัตว์ก่อน แต่เต้าหู้เนี่ยเขานิ่มอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นพี่ลักษณ์จะใส่ไปพร้อมกันเลยนะคะ เราก็สามารถมาปรุงได้ตามชอบนะคะ พี่ลักษณ์ใช้น้ำตาลโตนด แล้วก็ น้ำมะขามเปียกที่พี่ลักษณ์เตรียมไว้นะคะ เราต้องชิมพริกแกงก่อนนะคะ เพราะแต่ละที่เนี่ยรสชาติอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ ชิมแล้วแล้วก็พี่ลักษณ์เติมน้ำปลานะคะ หรือว่าเพื่อนๆจะเติมเกลือก็ได้ค่ะ อันนี้เราปรุงได้ตามชอบเลยนะคะ จะออกรสชาติหวานๆ เค็มนิดๆ เปรี้ยวนิดๆนะคะ แต่มัสมั่นเนี่ยส่วนมากจะออกรสชาติหวาน ในพริกแกงเนี่ยเขาก็ออกหวานอยู่แล้วนะคะ พอปรุงได้ที่แล้วนะคะ พี่ลักษณ์ก็เติม น้ำกะทิของพี่ลักษณ์ไปเลยนะคะ เป็นหางหัวผสมกันไปแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวพี่ลักษณ์จะต้องเคี่ยวให้น้ำแกงเนี่ยซึมไปในเต้าหู้ เพราะฉะนั้นพี่ลักษณ์จะเติมไปเลยค่ะ แล้วเราค่อยเคี่ยวให้เหลือปริมาณที่เรา ชอบนะคะ ใส่เต้าหู้ลงไปเลยค่ะ พี่ลักษณ์จะใส่ไปพร้อมกันเลยนะคะ กับพวกผักอะไร เพราะเต้าหู้เนี่ยก็นิ่มอยู่แล้ว แค่ให้น้ำแกงเนี่ยซึมเข้าไปในเต้าหู้ให้มีรสชาติแค่นั้นเองนะคะ ใส่ไปหมดเลยค่ะ ถั่วลิสงนะคะพี่ลักษณ์คั่วใหม่นะคะ เพื่อนๆถ้าจะซื้อเนี่ยต้องดูให้ดีด้วยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ปิดฝาแล้วก็เคี่ยวไปสัก 10-15 นาทีนะ ใช้เต้าหู้เวลามันก็เลยน้อยนะคะ เห็นไหมคะ มันจะการปิดฝาเนี่ยทำให้มันละอุแล้วก็น้ำแกงน้ำพริกแกงเนี่ยมันจะซึมไปในเต้าหู้ดีมากเลยค่ะ นี่นะคะ นี่ขนาดพี่ลักษณ์ใช้กะทิที่เป็นแบบว่า ไม่ได้มันมากนะคะ ดูพริกดูน้ำมันสิคะ กะทิเนี่ยมันจะเคี่ยวให้แตกมันเลยค่ะ หอมมากเลยค่ะ แต่รสชาติของพี่ลักษณ์นี่ได้แล้วนะคะ ออกหวานแล้วก็เค็มนิดๆเปรี้ยวนิดๆนะคะ และรสชาตินี้แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ เราปรุงได้เลยค่ะ เป็นอันเสร็จค่ะ ได้แล้วค่ะ แกงมัสมั่นจากเต้าหู้นะคะ หอมมันอร่อยมากเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบเมนูจากเต้าหู้นะคะ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องพี่ลักษณ์ไว้นะคะ พี่ลักษณ์กำลังทำ challenge เมนูจากเต้าหู้100วัน100เมนู พี่ลักษณ์จะลงคลิปทุกวันเลยนะคะ เพื่อนๆมาติดตามกันได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็โรยนะคะ ถั่วลิสงคั่วใหม่ๆหอมอร่อยมากเลยค่ะ ส่วนมากนะคะ พี่ลักษณ์จะกินเต้าหู้นะคะ กับพวกผักสดนะคะ ส่วนข้าวนี่พี่ลักษณ์จะกินน้อยมากนะคะ เต้าหู้เนี่ยทำให้เราอิ่มท้อง อร่อยมีประโยชน์ เพื่อนๆลองดูนะคะ ปรับเปลี่ยนการกินเนื้อสัตว์มากินเต้าหู้กันนะคะ แล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ไปมัมกันค่ะ